เอวามีสุกังอีก,กังสัมยังภะควาภาราณสิยังวิหารติส,สิปตาตันเนมิกาธาเยตตะโกภะควาปันจวิกิเยปิกุอามันเตสิเทวเมีภิกขเวอันตาปัปปะชิตีนะานะเสวิตาพายุจานังกามีสุกามสุขันติกา นุโยโคหิโนกัมโมโกทุจฉนิโกอานาธิโยอานาถะสันฐหิโตโยจายังอัตติกิณะมัานุโยโคทุโขอานาธิโยอานาถาสัสั์หิโตเอเตเตปิกาเวุโคอันเตอนุปคัมมะมัชชิมา ปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากคุกรณียาณกรณีอุปปัสมาะอภิญญายะสัมพธทายะนิพานายะสังวัตติกตตามาจะสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะ พิสัมพุทธาจักขุการณียานักรณีอุปสมายะอภินญายะสัมปุทายะนิพานายะสังวัตติอัยมีวะอริโยอัตถังกิโกมคโคเสยทีทางสัมมาทิติสัมมาสังกปปสัมมาวาจาสัมมาสัมกมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวาญโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอังโคสาพิกเวมัชฌิมาปฏิปทา ตถาคตณะอภิสัมพุทธาจักขุการณียานการณีอุปะสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอิทังโคปนะภิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาจราปิทุกขามะระนำปิทุกขังโสกปาวิเทวุทุกขโทมะ นัสปายาสาปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโขยำปิดฉังนะละพันภะติตามปิทุกขังสังขิเตนะปัจจุธาปาทานขันตาทุกขาอิทังโขปะณะพิเกวทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจังยานังตันหาโอน ปวิกานันทิราขสหคตาตัตระตัตราพินันทินีเสยธีทางกามตันหาภวะตันหาวิภะวะตันหาอีทางโคปณะพิเวถูกขันิโรโทอริยศจจังโยตัดสาเยวตันหายะอสีสะวิราคันโรจาโคปนิตสกโขมุติ ปัญาแลโยอิทังโขปะนะพิเกเวทุกานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอ,อายาเมอริโยอัตถังกิโกมัคโขเสยยะทีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากรรม,มันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวาจาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทางตุขังอริยสัจ จันทิเมพิกเวปุเพอานนุตสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุตตปาธิยานังอุตตปาธิปัญญาอุตตปาธิวิจาอุตตปาธิอาโลโกอุตตปาธิตังโกปานิทังตุขังอนิรังสัตจังปัตริเยยันติเมพิกเวปุเพอานนุตสุเตสุ ทมเนสุจักคุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทตปาธิอาโลโกอุทตปาธิตังโกปนิทังตุขังอริยสัจจังปะดิญญาตันติเมพิกเวบุเพอะนานุสุเตสุธรรมมีสุจักคุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาทิอกิทังตุขะสัมพุทโย อริยสัจจันติเมพิกเเวบุพเอนอนุตตสุธรรมเมสุจักุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิจชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโกปาิทังตุกะสมุทยโยอริยสัจจังปหาตับพันติเมพิกเวบุพเอนอนุตเตสุธรรมเมสุจักุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิจชาอุตปาธิอาโลโก อุตตปาทิตังโคปนิทังตุกะสมุทโยอริยสัจจังปะหีนันติเมพิขเวปุเพอนันตสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุตปาีิยานังอุตปาีิปัญญาอุตปาีิวิชชาอุตตปาีิอาโลโกอุตปาีิตังอีทังตุกะนิโรอะอริยสัจจังติเมพิขเวปุเพอนันรสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุตาปาธิยานังอุตตปา ทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโกปาริทังตุคาเนโรโตอริยสัจจังสัจจิกาตาพันติเมพิกาเวปุเพอานุสุเตสุธรรมีสุจักคุงอุตตปาทิญานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิตังโกปาริทังตุคาเนโรโตอริยสัจจัง จิกะตันติเมพิกเวปุเพอานันุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังตุขานิโรกธาไมนีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอานันุสุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกปาทิตังโผลปนิทังตุขานิโรกัตามิณีปฏิปทาอริยสัจจังข้าเวตัปพันติเมพิกเวบุพเพอนนุตสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุตปาทิยา낭อุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโผลปนิทังตุขานิโรกัตามิณีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาวิตันติเมพิกเวปุเตอนันตจุเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิปิจาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวาคีวันจะเมพิกเวอเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตถังทวาทัาษการังยะถาภูตังยานัสสนัง นาสุวิสุทธังอโหสีเนวาตาวาหังภิกขเวเสเทวะเกโลเกสะมารเกสะพรมมามเกสัตสมาาัมนะพรามานิยาปชายาสะสเทวมนุษยายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปันปัจจัญญาสิงยะตูจะคโมภิกขเวอิเมสุจะตูสุอริยะ สัจเจสุเอวันติปะวัตถังตะวตะภาษากะรังยาตาปุตังยานัฏั์สาังสุวิสุทธังอโภสิอัฐาหิงหังปิขเวสะทิวเกโลเกสะมารกเกสะพรัม,มะเกสะัตสะมปนานาภ <c oughs> ัมานินาปชายาสีสเทวะวะ นุตยาอน,นุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธทปันจัญญาสิงหายาณจักปะนาเมทัตสันังอุทะปาทิอักอุปาวเมวิมุตติอัยมามติมาชาตินัตถิธานิปุนาภโวติ ธรรมะโวจะพะขาวาอัตตัมมานาปัญจวัคคียาพิคุพะขาวาโตภาสิงภาสิตังอะภีนันทุงอะบิตรอมาตมินจะปันนาเวยาการนาสัมิงกัญยาอเนยานัมโตโกลทัมยัสสาวิระชังวีตะมะลังธรรมะมักคุงอุทปาที่ยังกินจิ สมุท,ยทัยธรรมังสับปันตังนิโรธธรรมมันติปวัตติเตจากภะวตาธรรมมจากเกุมาเทวาสัตตมนุษสาวสุงอีตมภะคะวะตาภารานสิยังอิสิปตาเนมิคธาเยอนุตตารังธรรมมะจากกางปรวัตติตังอัปทิวัตติยังสามเณีนะ วาพรมณีนาวาเทวณีวามาเรนาวาพรม,มหุนาวาเกนะจิวาโลกัสังยติอุลนานังเทวานังสัพทังสุตสตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัพทะมนุษย์สาวีสุงจตุมหาราชิกาเทวาสัต,สสตมมาาทัตทงสุตตวาตาวสิง ตาวติงสาเทวาสัตต aman ุสาเวสุงตาวติงสาเทวาสัตถังสุตวายามาเทวาสัตต aman ุสาเวสุงยาวานังเทวานังสัตถังสุตวาตุสิตาเทวาสัตต aman ุสาเวสุงตุสิตาเทวานังสัตถังสุตวานิมารตีเทวาสัตต aman ุสาเวสุงนิมารตีนางเทวานังสัตถังสุตวาปารมิต มิตว,สว,ตว,สสวสะตตวสะวัตติเทวาสัตถมนุสสาวสุงปะรมิติมิตวะสวัตตินางเทวานางสุตวาพรมปกายิกาเทวาสัตถมนุสสาวสุงเอตัมภะขบตาภาราณสียังอิสีปะตะเนปิกถาเย,ยอนุตตรังธรรมจักกังปะวัตติตังอปะวัตติยงังสามณี นาวาพรหมณีนาวาเทวีธีเวนะวามารีนวาพรมมาหมนุพรหม,มุนาวาเกนะจิวโลกัจฉิมิติอิติหาตน,ะน,นาคเนคเนนาเตนานะมุหูตนะยาวะพรหม,มโลกาสัตโตอะพุคันจิอาญจะทัสสะสะหัสสีโลกัธาตุสังกรรม ปิสัมปะกปัมปิปิสัมปเวทิอัปปมาโนจะโอลาโรโอภาโสโลโกีปาตุระโหอัติกรรมเนวะเทวานังเทวานุภาวังอะทุโคภะกวะุทานังอุอเทุทานิสิอันยาสีวะตะกโปนทันโยอัญยาสิวะตะกุปลธันโยติ Tì thắng ai yát mato con thân yát chặt sa an yak con thân yêu tê vật ta mà vang a à hồ tì